สวัสดีเพื่อนพ้องไปค่ะกับน้องพลในคิวแตกนะคะวันนี้ เราอยู่ที่หน้าเวทีนะคะเพราะเราวันนี้จะซ้อม เพลงใหม่นะคะและก็ดนตรีใหม่นะคะเป็นโควิด บันเทิงศิลป์นะคะรอบสองพี่น้อง นี่นะจ๊ะเป็นกรลำนะคะน้องผมได้ลำนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทวนกลอนก่อนเนาะ ทวนก่อนลำพี่น้อง อืม แก่กับนักดนตรีนะคะตอนนี้อยู่หนาหานพี่น้องฟังมาฟังเพลงเขาจะเรียกตัว วันนี้ก็ซ้อมไลฟ์สดไปด้วยนะคะมือจะเป็นทีมงานใหญ่เขามาก ไลฟ์สดให้นะคะทางทีมงาน เพื่อจำไม่ได้ว่ามันยังพูดได้บอก น่าจะแมนนะคะน้องผมก็ เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ชมดูนะคะ นี่นี่นะหานเลย อันนี้ อันนี้ทีมไลฟ์สดเหรอคะ
ยาว
ทีมไลฟ์สดอาจจะผู้ใหญ่แน่นะครับอาจจะว่าบังกล้องค่ะว่าอยู่ข้างหลังกล้องนะคะ
อ้าวอ้าว ก็โอ้ย
ทีมเบาหวานแบรนด์ค่ะน้องพหน่อยกับบักนัดโอ้บักนัดสั่นบักตาอยู่น้ำกันนะทีมเบาหวานแบรนด์นะคะกับนุธรรมัดอีกผู้หนึ่งค่ะ ความดันมิวสิกค่ะ นี่นะครับบรรยากาศเนาะ
คนพูดเดียวเต็มกล้องกันสามตัวเลยพี่น้อง
บักตาลมึงก็สิบอกพูดบอกมึงกันไปบอกให้กูเด้อ บักห้านี่
แกงจะข่อยแล้วเจ้าดิ
นี่ เป็นรถซอสก็ท้องไปนี่
เอาเอาเอาของบอด
ของบอดบอก
แมน เออของบอดนั่นเจ้ายาด้วยนั่น
ของบอดของบอดตีบ่ได้นะคะ
นี่ของข่อยอันเดียวนี่
วันงานเทศกาลผ่านมาตารถได้บ่
นี่นี่ของข่อย เอารถ
บ่แพงหรอกตี
แมนเปิดไม่เลย
เบิกไม่บ่ โอ้ยกินน้ำหวาน โอ้น้องคายแสนเสียดายต้องขออำลา จากก่อนนะเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงเล่นเลยสดเลยสด บักเตยไปใส่ปะ อาพี่น้อง โอ้ยนี่ไฟบริไซเต็มนะพี่น้องนี่แบบแค่ทดช่วงทดสอบนะคะช่วงทดลอง
โอ้ยพระเยซูมันก็เหลี่ยมตาเดียว เฮ็ดบ่ได้บ่ล้างแพงน่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆหวานๆ คนละเพลงบ่ เอาไอ้ดิบักเตยคือว่าบักเตยอยู่ในห้องบักตาลมาบักเตยนอกแล้วไอ้เตยนอกแล้วว่าสั่น นอนในห้องแล้วว่าสั่นกินตะเวนผู้ว่าสั่นเพ่นว่านบักเตยบ่ได้เคยกินเหล้านะเตยเนาะ อืมเมื่อวานกูเห็นตาหมา เฮ้ย แล้วเท่าใดก่อนยะหน้าคนเมืองเท่าใดคนเขาเท่าใดแล้วก็
ที่สามพัน
แต่สามพันแล้วเหรอ หลายแต่ตอบเบิ้ลละบอก <laughs> ทะลุพี่น้องทะลุเป้านะคะทะลุเป้าก็แปลว่าพรุ่งนี้เตรียมไลฟ์นะคะแต่ว่าเมื่อนี้ทะลุเป้าแห้งว่าคนเขาเบิ้งหลายแห้งนะคะในแอดมินนะคะ ร่างพวกเบนไม่ได้แอดมินได้ค่ะนี่ ทั้งกินทั้งไรบอกทั้งกินทั้งกระลับบอก
ไม่รับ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 ผิดชอบ
เอาบอก อ๋อ ตอนนี้คือทะลุแล้วนะคะทะลุแบบเกินเกินเป้าเนาะเกินเป้ามากคิดว่าจะเบิ้งหลายคนเบิ้งหลายประเด็นขึ้นไปตอนนี้คนรอดูไลฟ์สดนะคะเพชรโควิดสองของทีมงานแบบลายแห้งจากว่าจะเป็นยุทธทั้ง
เสียงฟังเสียง
เบื้องเบื้อง
ฟังเสียงติ้งนุงติ้งนุงติ้งนุง
ว่าจะเป็นทั้งสปปลาวนะคะอยู่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าอยู่สิมีเบิร์ดนะคะพี่น้อง ก็บ่คิดว่าผลตอบรับจะดีแบบนี้นะคะยังพี่น้องก็ยังให้การต้อนรับยังดีเสมอมานะคะว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือแสดงจริงนะคะทุกคนก็ยัง ให้การสนับสนุนทีมงานคือเก่าพี่น้องหลากหลายอีหลี บ่ได้อยู่ในเศร้าค่ะเมื่อวานแต่เมื่อวานแล้วนะคะอีป่อนจนข้างเง่าเบิดพี่น้อง ไล่
บ้า
มันยาวแต่แหลกบอก
บงนี่ตื้อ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 โทรศัพท์ค่ะ
เครื่องข้างเบิดแล้วนะคะพี่น้องเจมจังกระตอบอยู่ในห้องผมเอาคำเอาคำตอบนั่นพี่น้องประวันมันเป็น มันนันศิลปท่าน นี่ก็เท่ากันไลฟ์สด ว่าจะทดลองไลฟ์นะคะเมื่อนี้แล้วก็ เออไลฟ์รับ เขาได้ส่งเขาเข้าไปเขาบ้านบอก
เพราะว่ามันต้องตรงนี้ดี มันมีพวกมิจฉาชีพพวกที่แบบว่า
อืม แมน ก็จะเขาฟรีกันสินะ
บัวเอาสลิปจังก็ได้มี
เอาเออเอาสลิปผู้ใดเขามานะบัดนี้ก็โอนอีหลีได้พี่น้องแต่ว่า ผู้ผู้ที่อันโอนมาเกินก็มีโอนมาให้เกินก็มีนะห้าร้อยพันมันมีเบิด
ตัวก็มี
เออส้มตัวก็มีนะคะพี่น้องก็ยัง ก็ว่าเป็นยังค่ะได้ทั้งที่มาจะตรวจสอบอีกที่นึงเนาะ เพราะก็เตรียมซ้อมค่ะตอนนี้คือว่าเตรียมซ้อมเพลงซ้อมก่อนล่ำจังแบบว่าเพิ่มเติมเข้ามาหลากหลายนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ชมดู
จะได้ร้องเพลงเล่นนี่ไล่สดนี่
มือนี่บอกเพลงหยังเหรอ
จาก
กูก็สิร้องเด้กูส่งเพลงอยู่
อืมนุ่มคอเข่าเสาคอเกียร์บอก
ขออย่างกับขอได้ช่วงนี้เนาะ
เออช่วงนี้ก็คอได้คอได้เบิร์ดคอเข่าค่ะช่วงนี้คอเข่ามาล่ำคอเข่าได้นี่พี่น้อง อืมช่วงเราไม่มีงานก็จะไลฟ์สดในคดีเด็กว่าหนาเพิ่นผ้าอะไรผ้า เฮ็ดผ้าสั่งนะคะในช่วงที่ไม่มีงานนะคะยังพอเป็น รายได้เสริมนะคะ ที่จะว่าเกิดจุนเจือทีมงานได้หลายอยู่ได้พี่น้อง อืม ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ ยังหลักเรียนดูทีมงานนะพี่น้องเด้อเขาบ่ถิ่มบ่ปากันก็คือเขาก็สิย้อนกันไปเวลาจนว่าโควิดจะเศร้าพุ่นล่ะพี่น้องหรือว่า จะเป็นประชาธิปไตยหรือว่านายกไต่พุ่นว่านายกบ้านนะพุ่นเด้อนายกอัน อยู่สปปลาวพุ่นเด้อ นายกหมู่บ้าน บ่ได้บ่อยผู้ใดเด้อ ในขณะที่เราก็รอซ้อมเพลงนะจ๊ะแล้วก็นั่ง คุยกัน คุยกันไปนะคะกับ
ก็ไปเต้นนะ
กับพี่เสกและกับพี่ท็อป เต้นอาหารตอนนี้สุขจอมพอหลองพระท่านพ่อทอนพ่อทอนทุกคนจะไปเต้นบอก
เต้นอย่างเดียว
สิเต้นแล้วนี่สิเต้นในหาเต้นให้เผิงหน่อย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยใครช่วยอีสานแน่
สิมาเต้นหยังพุ่นนี้ไปโต้ล้มหนาวพุ่นหนาวสิตายมาแล้วมามางมูพุ่น
คืออย่างวะ
เนาะตา
แม่นอยู่ ไม่อย่างคืออย่าง โอ้ยอะไรก็บอรู้เรื่อง น้องหัน มึงในเซฟมาเปิดแล้วมันถือเนี่ยเออ
โอ้ย
มันก็ ก็บอดีข้างมึงหันเนาะอะไรนะแพรรี่
น้ำแข็งลงนะ โอ้ยโป
ถือแต่การแกล้งไง
เอาสวัสดีนะสวัสดีนะฝากซองหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องแพรรี่แสงทองนะคะ
ลงคลิปหรือยังคะวันนี้
ลงทุกวันแล้ว
เลิศ ฝากติดตามด้วยนะคะหัวอก Channel ก็
มันมันรอบเปิดสาวได้แบบสามขั้นตอนนะแม่
กับ กับปลาดุกชาแนล
มันอยากอยู่แต่ว่าถ้ามันได้มันก็หอดเบอร์อะไรบอกของมึงมันถึงหมดแล้วนะ
ฝากแน่นี่ฝากฝากให้แน่นี่เพิ่ง
มันทำแล้วเรียกขั้นตอนสุดท้ายที่เปิดสาวได้นะ
เลื่อนยังบะนี่
มันมีสามขั้นตอนที่ว่าเปิดสาวได้นะแม่
แล้วคนถึงคนดูถึง
มันถึงทุกอย่างแล้ว
เอา มันไอ้เขาหรือเปล่าแพ้
ก็แล้วมันเปิดสาวได้แต่สามที่บนบอก มันสามขั้นตอนนะมันเลยขั้นตอนสุดท้าย
ถ้ามันถึงสองอันนี้มันก็เปิดได้เลยได
ก็เปิดได้แล้วสองอันแล้วก็มาเปิดอีกอันหนึ่ง
รอพินเหรอ
บอยรอพี่เรียนมันไหนไม่รู้จะรอที่ไหน
โอ้ ฉันบรูอันนี้ฉันทำไม่เป็น
ฉันยังไม่รู้เรื่อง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 
กูก็บอกหูเพราะกูยังไงเบิร์ด้วยกันนี่ก็เพลลี่ก็เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ
ปล่อยผัวไปแล้วปล่อยผัวแล้วหนึ่ง
แต่บูเปรี้ยวน่ะทำไม่ได้เพราะไม่มีผัวนะคะ
ไม่กินเสีย หัน
เพลลี่น่ะเยอะ
หัน หัน
อีเหี้ย
ไม่ใช่ช่องน่ะเคยทำเยอะลงคลิปเยอะ
หัน
สองช่องช่องต้อนนั้นบริใส่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ ผัวก็เยอะ
ฝากช่องเลยนะคะ
ตอนนี้ช่องแพรรี่กำลังจะสร้างรายได้ได้แล้วนะคะฝากทุกคนติดตามแพรรี่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพราะว่า นี่แหละมันจำเป็นช่วงมันจะเป็นช่วงนี่แหละตอนนี้มันเป็นโควิดไม่มีงงไม่มีงานนี่ก็คือแบบว่ามันสามารถที่จะเจือจุนได้นะคะฝาก
ซีเซิงชาแนล ซีเซิงชาแนล มันพูดดีแต่เมื่อนี้แหละหัวตีเลย
ติดตามให้น้องแพรรี่ด้วยแต่
โว้ยกว่าจะได้เรื่องเงินน่ะนะไม่ได้ได้ไงได้สุอีดีมันมันมันไม่ใช่เรื่อง
เนียนแต่ว่าอีเปียวของเปรี้ยวก็น่าจะไป unfollow ของเปรี้ยวเนาะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอีหลี
เนี่ยแต่ขั้นใดแล้วมันก็เรื่อยๆเนาะมันก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บหอมรอมริบ
อีกอย่างหนึ่งฉันฉันบอกเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องนั้นของนั้นอินเทอร์เน็ตน่ะนะฉันฉันฉันไม่มี
อืม
แล้วถามพึ่งน้อย
ความรู้เลย
เก่งทุกอย่างค่ะจะเว้นจะเว้นทำเกี่ยวกับเป็นการเป็นงานกูก็ได้
ก็ได้
เริ่มเป็นการเป็นงานอีกสองคนที่จะปึกมานะคะสองคนที่ก็จะทำไม่เป็นนะคะทุกคนก็
ที่ไหน เออ จะมามาเฮ็ดคอมเฮ็ดอย่างฉันบ่เป็นฉันฉันบ่รู้เรื่องอีหลี
บ่ได้บ่ได้ แต่กี่เป็นอยู่สมุนบ่เปลี่ยน
ถูกเรียนอยู่
เล่นบ่เป็นเลยสมุนนี่ขนาดเปิดระบบยังบ่เล่นบ่เป็นยังหาตัวพิมพ์ก็บ่ถือสมุนนี่
จบคอมมาเนี่ย
จบความกับปึกกูกระจบว่ากูกับปึก
จบใหม่ในเก่งว่ามันมีงานทำไง
ทุกวันนี้ฝากด้วยนะคะฝากติดตามทุกคนเลยพี่น้องได้หน่อยในวงทุกคนกับฝากติดตามเด้อติดตามกันไปกันมากเลยพี่น้องบอถิ่มบอปลานะคะมียี่สิบคนก็ติดตามยี่สิบคนเบิ้งมือละยี่สิบช่องนะคะ
หีเขียวชาแนล หีเขียวชาแนล
ผู้เบิ้งกับเบิ้งอีหลีได้เอาแพรรี่ทำไมไม่ลงคลิปผัดวาระดาลงไปไหนไม่ลงคลิปผัดวา
เออ
ขอบคุณที่ติดตามได้พี่น้องบักเตยกระซ้ำว่าพี่น้องมันบ่สนใจดอกมันเล่นกินแต่เราละ
มึงอะไรเล่นตะเกม
กูลงคลิปทุกวันนะ
บ้า
เออภาษาคนสีแสนมาถามกูแล้วว่าทำไมไม่ลงคลิปภาษาเอาใจเย็นๆเด้อขาดกูว่า เอาไปเรียนบ้านเกิดตื่น
แต่ว่า บัดนี้เขาไทยเดี๋ยวนี้ต้องต้องมาตัดต่อตัดอย่างมันมัน่ลำบาก
ใช มันก็หลายขั้นตอนอยู่
พยายามอย่าข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานนะคะ
ใช่ขอบคุณมากๆที่ไม่ทิ้งไม่ป่านะ
คือบอกว่าซอยแบบนี้เนี่ยเนาะยามถ่ายนะ
เอาพูดอะไรนะ เปรี้ยวกับส่วนเปรี้ยวอ้าวเตย
วันบางที่เขาไปงานเนาะที่ลง
โอ้ยยังไก่ลมพัดกูวือเลยก็มาขี่รถไก่
ลงคลิปอยู่ ลงแบบยากเดียเนี่ยเขาไปงานกับลงยาก
บริวาปัจจุบันน้องอ้วนเนาะสู
เมื่อฉันขามขึ้นฉันสิลงได้
ทุกวันนี้ลงคลิปบ่อยแล้วเพราะว่าจะโดนบีบคอนะคะเราก็ต้องทำเพื่อตัวเราเองนะคะ
กับบโลกแหลกกันอยากให้มีเงินมีอย่างเนาะกับพึ่งหน่อยพึ่งหน่อยอยู่
พูดดีวันนี้แหละตอนไหนคลิปเจ้าของนะว่าดีตอนไหนคลิปอื่นนะว่าว่าไซว่าไซว่าไซให้
เอา ฉันเคยไล่มูอยู่บ่ป่อนเนาะเราก็เธอเข้ากับเข้าสกซอยเขาทุกคนเนาะป่อนเนาะ
แขนขาเนี่ยเหยียบเวลามูมันก็เหยียบจนเจ็บเบิร์ด
เมื่อคืนนี่จะได้มาสุกกูตุ่มระบาดนึงเพิ่งมาสั่น
เมาแล้วเมาแล้วคลิปนั้นเมาแล้ว
เอากูว่าหนีเดี๋ยวนี้อีแบบกูเสียแล้วหนีกูว่าจะได้เมามากเลย
จะมีกู ลงไงลงแล้วลงคลิปนี้
ทีมโทรศัพท์ตุ่มรถเก็บมาถึงรอยตากูบอดเมื่อคืนนี่
ลงแล้วนะคลิปนี้เห็นไหมเนี่ยจะด่าเพื่อนเถอะขอวันหนึ่ง
ถ้าพอจีสอบแกงมึง
ก็แอบไปแล้วเนาะ
ไปหลายๆพี่น้องสร้างอีเปียวมันนั่งไก่ขอขชีเดียดมัน
เมื่อไหร่เราหรอวะเมื่อไหร่หรอวะ
บอแล้วสิแล้วมึงมาไล่สดอยู่ด้วยล่ะ
ไล่
เราไล่ใส่
บอก
บ่ได้
เราไล่
แล้วสิลงมาสิกมาเสือกอยู่
แล้วว่าบ่ได้ ว่าสิมาเซ็ก
ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ดูคลิปเราก่อน